ทางด้านของฮิวโก โลเปส กาเตล รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขเม็กซิโกเปิดเผยว่า97%ของผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด -19 ที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลท่ามกลางการระบาดใหญ่ระลอกล่าสุดเป็นผู้ที่ยังไม่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งชาวเม็กซิโกฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 อย่างน้อย 1 โดสเพียงกว่า48ล้านคนพร้อมกับกล่าวว่าการระบาดระลอก 3 อันตรายและรุนแรงน้อยกว่าระลอกก่อนหน้าค่ะรัฐบาลเม็กซิโกกำหนดเป้าหมายฉีดวัคซีนอย่างน้อย 1 โดสให้กับพลเมืองทุกคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปภายในช่วงเดือนตุลาคมคิดเป็นจำนวนประชากรประมาณ 89 ล้าน4แสนคน รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ